ต่อละต่อละต่อละ
ดึงล้อมันนะ
ยังไม่กิน โอ้
เบิด สลัดเป็นยังตัวน้อยตัวน้อยตอด
กินขี้กระเดียน
ภาคเนี้ยภาคเนี้ย
นะครับมาเบิ่ง
วิถีชีวิต
วิธี ใส่เงียขี้กระเดียนครับ ใส่ เบ็ดปลา กินสวย บ่ได้นี่สิ่งอื่นหลายเติบเด้อ ปลาเต็มซ่าอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัวน้อยมันตอด
ถึง โอ้
ตัวน้อยตอด เจ้าล่อมันดึงล่อมันน้ำมันนะ
เบิดแม่งบัดนี้ได้กินบ่เนาะ
ตัวน้อยตอด
ขี้กระเดียนห้าตัวนึงฮะเนี่ย
<laughs> ใช่ขี้กระเดือนกับตัวใหญ่ๆเนี่ย
หลายไงอยู่
เราเงาๆเลยหนะ ให้มันมอมมอมเหมือนคำหนึ่งแล้วเบิดนะ <laughs> เริ่มประมาณแล้ว <laughs> สิดเวทกับประมาณ
กระดาษเกลือเนี่ย พูดอะขี้กระเดียนเงี้ยนะงามงามขึ้นไง
เอาเอาไหมเอาไหม
เป็นแต่
เดี๋ยวมันกลับมา ตัวใหญ่มามาสิดอกมีแต่ตัวน้อย เอาถังใส่ปลาอยู่สิ
นี่
โอ้
โอ้ยสมบ่ได้วันนี้ก็ที่เช้าหากินได้บ่เนี่ยปลาเต็มซ้ายอยู่ฮะใส่เบ็ดบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
คอย
อืม ผู้ใหญ่บ้านว่าปลาเต็มซ้ายอยู่ว่าซั่น ที่มันเขามาลักกินเบิดละบุเนี่ย
<laughs> มันเป็นน้ำข้นซิดหรอครับพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ็ดหยังก็ประมาณ <laughs> รุ่นรุ่นครับ เออ
เอาครับ
ได้แล้ว
สำเร็จแล้วครับ
เดี๋ยว วางลง
อ่า เลือดเลือด เลือด เลือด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 
อืม มาเลย
เบ็ดข้างละ เบ็ดขาดแล้ววะ เออบอกขาด เอาได้ตัวหนึ่งแล้วครับ
ปลามันไง หนึ่งตัวหมานละหมานหมานหมาน เอาเดี๋ยวซิดต่อไปนะครับ